สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ขัดโคมไฟรถกันนะครับ
นอกสถานที่ด้วย
ใช่ครับ วันนี้มานอกบ้านด้วย
นอกสถานที่นะครับ
ดูสีโคม เหลือง เหลืองเลย
โคมไฟมันเหลืองมาก แต่สีเขียวแต่เราต้องเขย่าก่อน เดี๋ยวจะลองเช็ดให้ดูนะ คอยดูว่าจากเหลืองมาเป็นแบบใสๆอย่าง ฝั่งทางโน้นหรือเปล่านะ
แล้วก็ขัดขัดเข้าไปนะครับ
ว่ามันจะได้ผลหรือแบบมันไม่ได้ผล แต่ว่ามันเหลืองมากว่ะ
มันเหลืองมากเกินไปใช่ไหม
มันเหลืองมาก
แต่มันก็พอได้อยู่นะ
แต่มันแก้
เราก็เฮ้ย
แต่มันยังไม่
ขาวเลย
เฮ้ยยังไม่ขาวจั๊วดิ
เนี่ยครับ เราก็ขัดขัดไป เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยแต่เริ่มใสขึ้นนะ
มันใสแต่ว่าแต่มันไม่ขาวแต่มันเหลืองมากว่ะ
ใช่ไหม แต่มันก็ใสขึ้นอ่ะ
แต่อย่าปล่อยให้มันเหลืองเยอะ มันต้องเอาตัวลูกหมูขัด
เฮ้ย มีความรู้สึกว่ามันใสขึ้น ปาตรงนี้มา เฮ้ย แต่ใสขึ้นเลยแหละ
แต่ขอย้ำตรงนู้นก่อน ว่ามันค่อนข้างที่จะลึก ต้องย้ำ
ใสขึ้นวะ ใสขึ้นจริงๆ ดูดิ
เดี๋ยวต้องลงผ้าแห้งก่อน จะต้องลงผ้าแห้ง
อันนี้กำลังลงผ้าแห้ง
ผ้ามันก็เจอ ใช่ผ้าแต่มันเจอน้ำอ่ะ เจอน้ำ
เฮ้ย มันก็เนียนขึ้นเยอะอะ ใช่ปะล่ะ เนียนก็เก่าเยอะ แปลกเนาะไฟท้ายไม่เหลือง
เนี่ยว่ะเฮ้ย
เห็นไหม
โหมองไกลๆนี่แบบ
เนียนขึ้นเยอะ
โหเหมือนฝั่งนู้นแหละเริ่ม
เออ
แต่ว่ามันนาน <laughs> ต้องเป็นเอาเนี่ยลูกหมูเนี่ยแป๊บเดียวเอง อันนี้แรงคนด้วย
ใช่
แรงคนมันเหนื่อย วีโก้ไม่เหลืองขนาดเนี้ยปล่อยเหลืองไม่ได้
ต้องขัดตลอด
ล้างรถเสร็จต้องขัด
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปปั๊มปตทกัน
ในปั๊มเนี่ย แล้วอะไรกันปั๊ม กดตังค์หรือว่าอะไร
กดตัง
แค่คนมา ว่ามันใส่ยัง
เฮ้ยใส่ขึ้น
ฮะ
ใส่ขึ้น
แต่มันจะออกเหลืองๆหน่อย
แต่มันก็ใส่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่ก็ใส่ขึ้นกว่าเดิมอ่ะ เนี่ย แล้วก็ต้องถูแห้งอีกทีหนึ่ง เฮ้ยใส่วะ ใช้ได้ ใช้ได้เลย
มันก็ยังใส่ไม่มาก
ใช้ได้นะครับ ต้องขัดหลายๆรอบ
ใช้แบบเปลืองเปลืองด้วย เนี่ยเหลืออันบนเห็นไหม อันบนเห็นไหมเริ่มใส่แล้วอันบน
เออ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะเฮ้ยใส่จริงนะ เปิดฝากระโปรงวะล่ะ เปิดฝากระโปรงวะ
โอ้
เฮ้ยของจริงวะ ใสเลยแหละ
เฮ้ยนี่เคยรีวิวใน Shopee อ่ะ ใส่ว่ะตอนมาแรกๆต้องเอาเนื้อผ้าแห้งอย่าให้มันเปียกว่ะ